ขอโทษลูกทั้งน้ำตาใช้ชีวิตหลบซ่อนนับปี ภาพล่าสุดน้องตั้งใจแก้วตาดวงใจครูเต้ยอภิวัฒน์น่ารักจ้ำม่ำวัยหนึ่งขวบ สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดัง ครูเต้ยหรือเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนก ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการจัดงานร่วมกับแฟนคลับในวันเกิด พร้อมเปิดตัวลูกสาววัยหนึ่งขวบ น้องตั้งใจและภรรยาสาวสวย ขนมศศิกาญจน์ ท่ามกลางความยินดีของแฟนๆที่มาร่วมงานครั้งนี้ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมาก โดยครูเต้ยเปิดใจว่าตนเองนั้นเคยสัญญาว่าถ้าลูกอายุครบหนึ่งขวบจะบอกกับทุกคน อยากให้ทุกคนได้รับรู้ ผมจะบอกทุกคน อยากฝากทุกคนช่วยเอ็นดูน้องตั้งใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลา ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา ขอให้ทุกคนมีความสุข อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากๆเลย ซึ่งต่อมาครูเต้ยได้โพสต์ข้อความถึงน้องตั้งใจ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยมีเนื้อหาสุดซึ้งว่า ขอบพระคุณทุกคำอวยพรที่มีให้น้องตั้งใจด้วยนะครับ ที่ผ่านมาพ่อทำให้หนูไม่ได้มีชีวิตแบบคนอื่นปกติ ต่อไปนี้อยากจะออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะลูก พ่อขอโทษนะครับ ที่ผ่านมาพ่อไม่เข้มแข็งพอ จากนั้นทางด้านของภรรยาสาวขนมศศิกาญจน์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากๆเลยนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ อาจจะตอบกลับได้ไม่หมดไม่ครบทุกคน ขอใช้โพสต์นี้ในการขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจทุกความรู้สึกมันตื้นตันดีใจ ดีใจแทนน้องตั้งใจที่มีคนเอ็นดูเขา เพราะเขาเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้หนมก้าวข้าม safe zone ของตัวเอง มาทำอะไรให้เขาในฐานะที่เป็นแม่ของคน ขอบคุณที่เปิดใจให้เราอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดนะคะ ในวันที่หนมกลัว แต่ก้าวผ่านมาได้เพราะมีน้องตั้งใจ มีครอบครัว เพื่อนๆพี่ๆ มีกำลังใจที่ดีจากทุกคน มันดีที่สุดแล้วในชีวิต วันไหนที่ทุกคนต้องการกำลังใจ หนมก็จะ support ทุกคนเหมือนที่หนมได้รับมา หนมไม่รู้เลยว่าจะเขียนอะไรยังไงให้พอกับสิ่งที่ได้รับมา ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ ต่อมาเจ้าตัวก็ได้เปิดใจผ่านรายการดัง ก็ที่สุดของชีวิตครับ เขาเป็นผู้หญิงอย่างที่เราอยากได้ลูกสาว เราจะลงโซเชียลทุกวันให้คนเห็น ช่วงที่พ่อจะออกไปทำงานน้ำตาไหลคิดถึงลูก คิดถึงมาก อยากได้มาก เราตั้งใจมีเขา เราพร้อมที่จะมี รักเขามาก ตอนนี้เขาเริ่มรู้จักความจะร้องตาม สมัยก่อนมีแต่เราที่ร้อง พอเปิดตัวแล้วดีมากครับ ทุกคนเอ็นดูน้อง ก่อนลงคิดหนักเพราะมันจะออกมาสองด้าน คิดหนักเหมือนกัน แต่คราวนี้มันไม่ใช่เราแล้วที่ต้องรู้สึก เขาโตขึ้นมาแล้ว เขาต้องย้อนกลับมาเห็นสิ่งที่พวกเราไม่อยากให้เขารู้สึกแบบนั้น ซึ่งเขาก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง คือเราไม่ได้ผิดพลาดในการมีตั้งใจ วันที่ตัดสินใจโพสต์รูปลูก มันเป็นวันเกิดเขาเลย เราจะมีงานจัดงาน เราเลยถือเอาวันนั้นจัดมีตติ้งแล้วพาลูกไปเปิดตัวด้วย